คิดขนาดระบบโซลาร์เซลล์ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง ทำยังไงมาดูกันเลย ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าเงื่อนไขสำคัญมีอะไรบ้าง
หนึ่ง พฤติกรรมการใช้ไฟในตอนกลางวันควรจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของบิลค่าไฟ หรือถ้าคิดเป็นค่าไฟแล้ว ในตอนกลางวันควรจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สอง เรื่องของพื้นที่จะต้องดูว่าพื้นที่ในบ้านเหมาะสมกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือไม่ หากเข้าเงื่อนไขทั้งสองข้อข้างต้นแล้ว ลองไปคำนวณระบบง่ายๆกันเลย ก่อนอื่นให้นำใบเสร็จค่าไฟ สามถึงหก เดือนย้อนหลังให้พร้อม จากนั้นให้เลือกใบเสร็จที่มีค่าไฟน้อยที่สุดขึ้นมา ตัวอย่างสมมุติว่าคุณใช้ไฟตอนกลางวันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้นำค่าไฟ ห้าพัน บาท คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งหมายความว่าในตอนกลางวันเราใช้ไฟเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเอง จากนั้นสิ่งที่ต้องรู้ถัดมาก็คือ ระบบโซลาร์เซลล์ขนาดไหนประหยัดไฟได้เท่าไหร่กันนะ ระบบขนาด สาม กิโลวัตต์ ประหยัดไฟได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ระบบขนาด ห้า กิโลวัตต์ ประหยัดไฟได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท และระบบขนาด สิบ กิโลวัตต์ ประหยัดไฟได้ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาท เพราะฉะนั้นจากที่เราคำนวณไว้ว่าใช้ไฟตอนกลางวัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขนาดระบบ สาม กิโลวัตต์ จึงเหมาะสมกับการติดตั้งมากที่สุด แต่สิ่งสำคัญที่ต้องดูก็คือ ระบบไฟบ้านเป็นระบบแบบไหน กรณีที่เป็นระบบซิงเกิลเฟส โซลาร์เซลล์จะเริ่มต้นที่ขนาดระบบ สามถึงห้า กิโลวัตต์ แต่หากเป็นระบบ ทรีเฟส ระบบโซลาร์เซลล์จะเริ่มต้นที่ ห้าถึงสิบ กิโลวัตต์ และหากระบบของคุณเป็นระบบซิงเกิลเฟส ก็สามารถติดตั้งระบบ สาม กิโลวัตต์ ตามที่คำนวณไว้ได้เลย เมื่อติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้ว พลังงานที่ผลิตได้นั้น ก็สามารถนำไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดภายในบ้านได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ และอื่นๆอีกมากมาย หากไม่อยากพลาดความรู้และข่าวสารใหม่ๆจาก Star แปด อย่าลืม
กดไลค์และกด Subscribe ทางแฟนเพจ
หรือติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ แอท แอท สตาร์เอทไทยแลนด์ ดอท คอม
หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ ต่อหนึ่ง
แล้วพบกันใหม่นะคะ